ผู้ใดไปไหนครับ
ถ่ายหลวงพ่อเก้า
และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูวาปีจันทคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดท่านพระครูสุตตวรธรรมกิจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ท่านประธานในพิธีท่านสนอมดมประสิทธิ์ ท่าน ผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดท่านประยูรจันทร์เจริญท่านวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายกองค์การท่านนายอำเภอธวัชบุรี ท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนิเวศได้ ทอดผ้าไตรบังสุกุลในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาและขอเจริญพรเชิญ
เขากำลังขับเคลื่อนเขาอยู่ครับใจเย็นครับ เขาขับเคลื่อนเรื่อยอยู่ ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันงานทุกอย่างมันต้องยวนครับยวนกันอโหสิให้แก่กันและกัน ยวนกันอโหสิกรรมซึ่งกันและกันโลกมันเยอะ คนก็เยอะปัญหาเยอะไม่ใช่ว่าจะ ต้องให้อภัยขึ้นกันและกัน หนึ่งสองสาม ยืนขึ้น ยืนขึ้นนั่งไป ยืน พระครูสุตตะยืนขึ้นครับ ถ้ายืนนะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
เพราะว่าถวายผู้เดียวเลย
ครับและในโอกาสต่อไปขอเจริญพรเชิญ ท่านนายอำเภอธวัชบุรี ท่านดร.วินยู ยุพฤทธิ์ท่าน นายแพทย์ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลธวัชบุรี ท่านดร.สยามพรพันธชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สยามพรพันธชัยกองอำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ท่านดร.สนุกสิงห์มาศ อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ท่านดร.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์สวนมะไฟผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติพัฒน์เทศกำจร ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในการนี้ขอเจริญพรเชิญ
นั่นสนองมานี่เด้อสนองเด้อ
ครับในการนี้ก็ขอเจริญพรท่านวิเชียรสุดาทิพย์นายอำเภอธวัชบุรีนะครับท่านดร.วินยูยุพฤทธิ์นะครับ ท่าน นายแพทย์ประกาศเจริญราชผู้อำนวยการโรงพยาบาลธวัชบุรีดร.สนุกสิงห์มาศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์สวนมะไฟผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติพัฒน์เทพกำจรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เอาขึ้นดิเอาขึ้น
สยามพรพันธชัยนะครับ
สาธุ ไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว ไปบอกน้องพ่อผิดเลย ท่านสนองมาไปเลยหวังเจ้าเด้อ
นั้น
พ่อพ้นท้องพ้นถวาย
กองทุน
กองทุนเพิ่นว่า
ของทุนบ่หลายแม่คนไหน
ครับครับก็ตามนี้นะพอตามนี้ครับมีแล้วเท่านั้นครับมีเอาตามนี้ครับ
อันนี้ก็เอาขึ้นคนไหน
ครับเมื่อพร้อม
ขึ้นให้พะนะ
อ๋อสาธุ
แล้ว
เอาอาจารย์สนอง
ประคองเครื่องไทยธรรมถวายโดยพร้อมเพรียงกัน
ถวายเลย
โอ้ยครับ
นะครับ
ลอง
หนักเลย
บ่เพียงหรอกนักกับนักบุญสลองผู้ว่า
กล่าวก่อน
ตุลาเนี่ยคือมีปัญหาเนาะ
ครับ มันเสียในตอนนั้นให้พรเราจังแสดง
โอ้ยให้ได้เข็ดนำกันนะ
ครับในโอกาสในลำดับต่อจากนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์
อ๋อ ทั้งไหทั้งเอาติ
ดร.พระครูวาปีจันทคุณ
ทั้งไหทั้งเอา
ตัวแทนผู้บริหารคณาจารย์
กินแน่ท่านน้ำเนาะเอาแน่ท่านแน่
ได้ถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณเจ้าหน้าจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ผมจะเงิน 50,000 มามอบค่าเทอม เอามาเรียบ
และในลำดับต่อจากนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณดร.เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอกราบอาราธนาครับผม